ร้านหมูแดงที่เก่าแก่และก็อร่อยขายดี อร่อยมากจนลุงต้องขับรถมาเพื่อมาจองซื้อกินกันที่นี่เลย ที่เนี่ยบอกว่าเป็นชุมชนของฮากกาเก่าแก่ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะ
อันนี้เพดานหมูพริกไทยดำครับ
จานนี้อย่างเดียวลุงว่าคุ้มแล้ว ครับวันนี้ก็ ลุงจะไปเที่ยวเมืองกาญพักสักคืนหนึ่งริมแม่น้ำแควนะ แล้วก็จะไปมีร้านดังๆอยู่ในใจอยู่แล้วอะ เดี๋ยวไป หาอะไรกินที่นครปฐมครับ ลุงอยากกินข้าวหมูแดงนครปฐมแล้วก็อยากกินบะจ่างข้าวหลาม เป็นยังไงไป เดี๋ยวเราไปดูแล้วกันทริปนครปฐมง่ายๆ สบายๆครับ เดี๋ยวเจอกันครับ แล้วเราก็วันนี้มาอยู่ที่หน้าองค์ปฐมนะฮะ มาทานร้านหมูแดงที่คิดว่าเก่าแก่และก็อร่อยขายดี อยู่ในตลาดหน้าองค์พระเลยครับ เจ๊ขายมาทั้งหมดกี่ปีแล้วเจ๊
40 กว่าปีแล้วจ้ะ
40 กว่าปีนะเจ๊บอก40 กว่าปีนะมาได้เลยร้านนี้ที่หน้าองค์พระครับ มาแล้วครับน่ากินไหมฮะ เป็นข้าวหมูแดงนครปฐมร้านเก่าแก่เลยเขาบอกว่าขายมา40-50 ปีเหมือนกันครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ร้าน ลูกแม่ลูกจันทร์ครับ เป็น ข้าวหลามบะจ่างที่อร่อยที่สุดขายตั้งแต่เช้าเลยนะฮะ นี่ครับเป็นข้าวหลามบะจ่างนะฮะเดี๋ยวขอแหวกดูสักลูกหนึ่งเถอะ นี่ครับความน่ากินของข้าวหลามบะจ่างที่นี่ บอกตรงว่าอร่อยมากจนลุงเนี่ยต้องขับรถมาเพื่อมาจองซื้อกินกันที่นี่เลยนะฮะ ครับจะอยากให้โทรสั่งล่วงหน้าใช่ไหมครับ
ไม่งั้นมันบะจ่างมันจะหมดก่อนนะคะ
บะจ่างจะหมดก่อนเพื่อนเลย ถ้าจะซื้อจะทานนะ ต้องโทรสั่งล่วงหน้านะเฉพาะบะจ่างนะจะหมดอยู่แล้วนะฮะ ครับก็ ตอนลุงมาถึงจะไปเมืองกาญ ได้ข่าวว่าที่ บ้านโป่งเนี่ย บ้านห้วยกระบอกเป็นแหล่งชุมชนรุ่นแรกๆของพวก จีนฮากกาหรือพวก จีนแคะฮะแล้วก็มีร้านอาหารเด็ดๆอยู่ร้านหนึ่งที่เนี่ยเปิดมานานเป็นร้อยปีนะฮะแต่ก็ไม่ได้คิดว่าจะไม่แวะแต่วันนี้ไหนๆมาแล้ว เรามากันเลยแล้วเราจะไปครับรู้สึกจะชื่อร้านจันเจริญครับเดี๋ยวไปดูกันครับ ตอนนี้ลุงก็ยังอยู่ที่ร้านจันเจริญและอยู่ในตลาดห้วยกระบอกครับที่เนี่ยบอกว่าเป็นชุมชนของฮากกาเก่าแก่แห่งหนึ่งของเมืองไทยเลยนะฮะในประเทศไทย ที่นี่ครับคือที่ห้วยกระบอกในอำเภอบ้านโป่งนะฮะทั้งหมู่บ้านเนี่ยมีจีนแคะล้วนๆเลยฮะแทบจะไม่มีแต้จิ๋วนะฮะเดี๋ยวเราลองมาดูฮะเมื่อกี้เราคุยกับเจ้าของร้านเจ้าข้าวแล้วฮะเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนจีนแคะแท้ๆแล้วเขาบอกว่าถือว่าเขาเนี่ยอาจจะเป็นเจ้าของร้าน ที่คนเดียวที่พูดจีนแคะได้อยู่ฮะ ลองดูครับ ครับนี่คืออาเจกครับเจ้าอาเจกชื่ออะไรนะ
ชื่อไพศาลครับ
อาเจกไพศาลเป็นเจ้าของจันเจริญ
ครับครับครับ
แล้วก็อย่างเงี้ยอยากจะทราบว่าที่ชุมชนเนี่ยเป็นชุมชนจีนแคะที่ใหญ่ไหมใหญ่
ใหญ่ครับใหญ่ครับก็ใหญ่มากครับ
ใหญ่เลย คิดว่าในที่สุดในเมืองไทยไหม
แต่จริงๆก็สอบข้อมูลมาแล้วปรากฏว่าจะเป็นชุมชนที่ใหญ่ที่สุดแต่ว่าถามว่าที่อื่นมีเยอะไหมบางจังหวัดก็มีเยอะแต่ว่าเขากระจายทั้งจังหวัดของที่ห้วยกระบอกเนี่ยมันจะเป็นรวมเป็นอยู่ในหมู่บ้านทั้งหมดเลยยันรอบๆรัศมี2 กิโล3 กิโลนี่ก็จีนแคะทั้งนั้น
นี่คือ จีนแคะล้วนๆ
ครับเป็นชุมชนที่แบบเหมือนพี่เหมือนน้องอ่ะ
อ๋อ
คือมีงานมีอะไรนี่ถึงกันทุกคนถึงกันทุกบ้าน
เป็นชุมชนจีนแคะ
จีนแคะ
โอเคนี่เรามาคุยถึงเรื่องอาหารบ้างนะฮะ
อ่า ครับ ครับ
จันเจริญเนี่ยเป็นอาหารอะไรครับ
อาหารจีนแคะครับจีนแคะสูตรตั้งแต่เตี่ยทำมาก็ประมาณ80
จีนแคะ
กว่าปีแล้ว
ตั้งแต่เตี่ยเลย80 กว่าปี
ครับ
จานแรกอันนี้คืออะไร
นี่ขาหมูพะโล้ครับสูตรจีนแคะเลยครับ
ขาหมู พะโล้สูตรจีนแคะ
ครับ
อร่อย
รสชาติ
เนื้อไม่หวานไม่เค็มกลมกล่อม
ครับ ครับ
หอมนัวนิ่มเลยฮะนิ่มมาก
อันนี้กระเพาะเกี๊ยมไฉ่
กระเพาะเกี๊ยมชัย
ครับ
สูตรจีนแคะ
จีนแคะครับ
ลองดูว่าเป็นยังไง อันนี้เกี๊ยมไฉ่ดองเองไหมหรือไม่
ผักดองสั่งจาก
อ๋อสั่ง
ราชบุรีร้านดังครับเป็นโรงดองมาตรฐานครับ
ผักดองจาก มาตรฐานร้านดังนะฮะ
ครับ
อร่อย
ครับ
คือไม่เค็มเลย
ครับ ของที่นี่จะไม่เค็มและไม่หวาน
ไม่เค็มไม่หวาน
เพราะคนจีนแคะเขาจะไม่กินกับข้าวหวานถ้ากินหวานก็คือกินของหวานเลยอันนี้เพดานหมูพริกไทยดำครับ
เพดานหมู
เป็นสูตรเด็ดครับตัวนี้
ไม่เหนียว
ตัวนี้มันจะทำยากหน่อย <laughs> ขั้นตอนมันจะเยอะ
ขั้นตอนเยอะ
ครับ
นี่ทอดมันหมูครับ
เป็นสูตรของที่นี่โดยตรงเลยตัวนี้
เครื่องแกงดี
ที่จะ ครับ
หมูดี
ครับ
หอม
อันนี้จะเป็นฟองเต้าหู้ตุ๋นเครื่องยาจีน
ฟองเต้าหู้นะฮะ
ผมไม่ได้ใช้เครื่องยาใส่ถุงคือเครื่องยาอยู่ข้างล่างพลิกก็มาได้เลยอยู่ข้างล่าง
มาดู อ๋อ เครื่องยาจีนนะฮะ
มีเม็ดแดงอะไรอยู่ข้างล่างเนี่ย
มีทุกอย่างครบเดี๋ยวเรามาดูว่ารสชาติจะธรรมดาไหม นะ กลิ่นเครื่องยา
ครับนี่ไง
เข้ามาหอมแต่ไม่ให้กลิ่นฉุนจนแบบกินไม่ได้
ไม่ได้ใส่ผงพะโล้
ไม่ฉุน
เราไม่มีเครื่องพะโล้มันเป็นเครื่องยาจีนเลย โถนี่เป็นไก่ดำตุ๋นเครื่องยาจีน
ฮะซุปตัวนี้นะฮะเขาไม่ได้กินเนื้อกันนะเขากินเฉพาะน้ำแค่นี้เองนะฮะความอร่อยอร่อยมันอยู่ตรงน้ำที่เป็นหัวซุปของไก่เอง อร่อยครับเด็ด
ครับ
อร่อยมากๆเลย ที่เด็ดของร้านเลยก็เรียก
ครับ ก๋วยเตี๋ยวผัดจีน
ก๋วยเตี๋ยวผัดจีน
ฮะ
ไม่เคยกินฮะผมยังไม่เคยกินเลยผัดยังไงฮะอันนี้
ครับ ก๋วยเตี๋ยวผัดจีนนี่ก็อร่อยตรงที่น้ำสต๊อกเพราะว่าต้องใส่เส้นใหญ่แล้วก็ใส่น้ำสต๊อกไปให้มันเดือดจนแห้งอ่ะ
ผั ดออกมาแบบแฉะ อ๋อ เส้นนี่ก็จะอมน้ำซุปเข้าไป
ครับครับ
นุ่มนะฮะ
ครับถ้าเส้นด้านหน้ามาผัดอย่างนี้ไม่อร่อย
ผัดไม่ได้ต้องเส้นเฉพาะเลย
มันเกิน ครับครับ
อันนี้เรากินเส้นเปล่าๆดูนะ
ครับ
ดูแล้วเหมือนไม่มีอะไรเลยแต่อร่อยแปลกดีฮะแปลกทาน
<laughs> ดูมันก็ไม่มีอะไรนะ
ดูไม่มีอะไรเลยฮะใช่ไหม
มันหอม มันหอมกระทะ
แต่ลุงบอกเลยว่ามีร้านเดียวในประเทศไทยครับที่ใช้เป็นเขาเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวผัดจีนนะอันนี้เป็น
ลูกชิ้นหมูผัดใบกะเพรา
ลูกชิ้นหมูผัดใบกะเพราซึ่งลูกชิ้นหมูทางร้านทำเองนะฮะ มีกลิ่นของเรียกว่าหมูคือหมูนะ
ของผมไม่มีสารนะไม่ได้ใช้สาร
ไม่มีสารกันบูดใดๆทั้งสิ้น
ครับไม่มีสารพวกสารกรอบสารอะไรก็ไม่ได้ใช้ครับ
ไม่มีสารกรอบ
ครับผม
นะสุดยอดครับลองดู ครับทีเด็ดของที่นี่ก็มีขาหมูลูกชิ้นหมู ทอดมันหมูนะฮะนี่ครับถ้าสนใจก็ตามมาได้เลยที่ร้านนี้นะฮะ อยู่ในตลาดห้วยกระบอก บ้านโป่งราชบุรีครับ เราจะบอกสักอย่างว่าความอร่อยของร้านเนี่ยเป็นยังไงอาเจกลองบอกมาได้ว่าลูกค้าร้านเนี่ยอยากจะกินเขาทำยังไง
ถ้าจะเอาเยอะต้องโทรมาสั่งจองก่อนเพราะกับข้าวผมมันวันต่อวันมันหมดของผมสโลแกนคือถ้าไม่มาไม่ทำครับ
อ่า อ๋อไม่มาไม่ทำ
คือต้องมาถึงร้านแล้วถึงจะทำให้คือเราจะไม่สั่ง9
อืม
โมงก็ทำ9 โมงพอจะถึงเที่ยงแล้วมันชืดแล้ว
อ่า โอ
รส้ชาติมันจะไม่ดี
อ๋อ
ลูกค้าจองห้องแอร์ผมก็ไม่ได้ทำ
ไม่ทำ
คือมาปุ๊บผมก็ทำเลย
อาหารจะทำต่อเมื่อมานั่งโต๊ะนะฮะไม่ใช่มาสั่งล่วงหน้าแล้วจะปุ๊บจะมาขอกินเลยไอ้เหี้ยไม่ทำถ้าคุณมาถึงเนี่ยคุณมาเที่ยวนครปฐมมาเที่ยวราชบุรีไปเมืองกาญแวะมาได้เลยครับที่หมู่บ้านห้วยกระบอกตรงนี้ไม่ไกลครับออกนอกเส้นทางมาสัก20
ครับ
นาทีก็ได้กินแล้วร้านที่ถือว่าเป็นชุมชนฮากกาที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้วก็เป็นอาหารฮากกาของแท้แท้แบบต้นตำรับโบราณจริงๆแต่ที่นี่เขาจะไม่มีพวกหมักเหล้าแดงอะไรนะฮะจะเป็นผัดพื้นบ้านเลยฮะลองดูครับถ้ากินก๋วยเตี๋ยวจีน จานนี้อย่างเดียวลุงว่าคุ้มนะมาเถอะครับ